ยังไงเว้ย
ลึกไหมวะ
ไม่ไม่ไม่อ๋อไม่ลึกที่
ลึกวะ
ไม่ลึกที่หัวเขาเนี่ยมาตามทางเลย โอ้ใส่แรงนั้นอย่านักแล้วเลย ตกไปเม็ดตกไปเม็ด
กล้องถ่ายด้วยทำคอนเทนต์จับปลาเดี๋ยว ตัวเปียกเลย
เดี๋ยวถอยหลังคานี่ได้ไหมได้ เดี๋ยวได้นะ
เป็นดินอะไรอ่ะ
ไปดิ้นดิ้นหลงรังที่ทาง เดี๋ยวขึ้นไปนู่นได้ขึ้นไปถอยนู่นได้เดี๋ยวว่า
อยู่ไหม
อะไรวะอะไรแบบเมื่อวานมาไม่มีที่นี่ อะไร มาเกวินมีใส่แล้ว ใส่ไปแล้ว อือ อ่าร้านนี้แหละลาวยะ ปลาหมอตัว อืมครับผมปลาหมอปลาหมอ <laughs> ไอชิป อ่ะ
เยี่ยม มีคนเอาแล้ว
เย็ดนอ กับข้าวก็ต้องหาเออ ครับไปเลยเดี๋ยวพี่ลงเหมือนนั่นเปียกดูลึกจะมัวดู ฮะปานินมาแล้ว
อ๋อปนินปนิน โคตรตาย
เอาบอลเถอะ ปลาหมอนี่มันทนกัดไม่ได้นี่
นั่นนะ ลุดลุดอย่าให้ลุดนี่นี่นี่น้ำยาปลา นี่กูได้แล้วหนึ่งตัวเป้าหมายยาไม่หมด ยาไม่
เอ็ดนอเทพวกเรามาโอ้ เอามา ปลาหมอปลาหมอ หยอกไอ้แม็กเอ้ย ไม่เกี่ยวกับมึงละ
ปลาอื่นนะไม่ไม่เอาของเขาที่อื่นเอาแต่ปลานิล กูจะเก็บปลานิล
ปลาหมอนี่ปลาไปทอด หมอโอ้โห วันนี้หากินกับพ้นพ้นผ่าผ่า ปลาหมอหมักยังนะ
ก็ดี
เลิกกันบ่เลิกกัน เก็บคอเลยนี่เลย
ให้พี่บาวี่ลูกเลยเดี๋ยว
อย่าให้เปียกหำก็พอเนี่ยเปียกขาได้
เปียกอยู่แล้วตาลงไป
อย่าเปียกหำ
เดี๋ยวว่าเดินเดินบุบเลยลงไปแต่โน นักหนังมันนี้เลยนี่เดี๋ยวกัด
ตรงนี้เป็นทางเหรอ
ทางครับ
เดินได้อยู่
ไม่อยาก เนี่ย
วงบ่อตาโอ้ จะ กักตายเลยเนี่ย ขึ้นไปพลังได้เร็ววะ มันขึ้นมาอยู่เทิร์นตรงนั้น โอ้ยเบล
ของเราอันนั้นของเรา
เอาลงไปเยอะ
อืมนะ อืมนะ โอ้นี่อันนี้
เออ
อืม จ้าจากนี้แล้วก็เนี่ย
นู่นนู่นนู่น แล้วปลาดุกไปไหนวะ
อ่าลึกลึกไม่ลง
ลึกวะลึกนี่ลึก
อย่าเปียกครับพ่อ
ลึกลึก
ไอ้นั่นวีให้วีลอย ไปม้วนมาดู
เดี๋ยว
ดักไว้นี่นะ
ไม่ต้องเอาออกครับตักไว้ล่ะ
เอาออกเลยเดี๋ยวมันเน่า
อ๋อไม่อ่ะไม่ถึงกันดิ
แต่แล้ววีมัน
อ่าเอาหมอเอาตายแม่นนะ เออนอลาบมาดู โอ้เรามันเปะกันไม่ต้องมือไม่ต้องมือ อันปลาสลิด อุ้ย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 ปลานิ่งอ๋อโอ้โอ้
โอ้แล้วมันจะเอาออกคือวะนี่ โอ้ โอ้ยม้วน
อือหือ เอออันนี้เว้ย
โอ้ปานินปานิน
โอเคบร
อืมโอเคโอเค
นี่ครับผมปลานิลครับอืมต่างราว ครับปลานิลครับผมนี่
ว้าว
โดน
มานเว้ย
<laughs>
ได้แล้วนี่น้ำยา ขวดนี้น้ำยาจีนเลยดิ
สลิด ของมือคนแรกสลิดมัน
สลิด ว้านิ่นนิ่นนิ่น
โอ้ย ปัญหาอะไรนี่ก็
รวยรวยรวย นั่นแหละกด ไอ้ไร
อ่านั่นแหละ
ใจเย็นมันก็ต้องขาดแต่เป็นอย่างนี้
ครับ
ปลดไม่ออกเนี่ย โอ้ เหี้ย
มันพันเอาตรงนี้เอาออกไป ตำเผือพี่วะ ตำเผือวะนี่วะ
ขาดก็ต้องขาด มัน มันถอยหลังยาก มันติด
มันติดเกล็ดด้วยครับ
ติดเงี่ยงมันเหรอ ติด
นิ่งไหมล่ะ
ตอนนี้หลายตัวนี่
เอ้นี่นี่ได้แล้ววิ น้ำยาขนมจีนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดเลย เดี๋ยววิ่งเข้าไปซื้อขนมจีนกัน ไป
อ่าฮะออกออกที
เอา
โอ้ย
โอ้พอได้นี่พอได้ทำน้ำยาขนมจีนเลยนี่
ตอนนี้เพิ่งปล่อยนะวะนี่
สนิทตัวเนี่ย
อันนั้นก็ของเราใช่ไหม
เพื่อนเป็นแหล่ก่อน
เล่เลย
เกี่ยวแหละจังหวะนี้
ดักขวางทางเบ็ด
อ๋อ ตรงนี้มาสิพี่ โอ้
แหล่พี่
แม่ไม่เปิดเอาวางแม่ กล้วย กล้วยเอ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ติดติดติด
เอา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  ฮะ ข้างดำไหมล่ะ
มาเลย
ข้างดำไหม
โอ้ปลาหมอคางดำว่ะ
เฮ้ยฟังมาเทศบ่ เออบ้านนี่
อันนี้
อย่างไรมานะออกมาเหรอ
ไปเลยปู
ปลาหมอ ปลาหมอใส่ใบต้นเลยวะล่ะ อ่าไม่ตายที่นั่น ไม่จ่ายปลาเปล่ไอ้โยน โอ้โหน้ำเต็มอกเลยครับ ดูครับผมนำจะบอกเลยครับผมคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวพามา ผลงานนะ หากินกลางฝ่ากลางฝน
มันไม่ค่อยติดหรอกล่างๆโอ้ยเราเปลี่ยนดักลายใหม่ ดักได้
น้ำมันเยอะพอ
เอาดักไปปักใหม่ลูก
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนมุม โอ้ย ไม่รู้แล้ว กัดไข่เว้ย ได้ดิ เดี๋ยวนี้เงียบกริบเลย เพิ่งมานะวะ